สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอูอีกแล้วนะคะ วันนี้อูจะพาลูกค้ามาชมเจ้าตัวนี้เลย Xpander Cross ของเรานั่นเองนะคะ สีนี้จะเป็นสีเขียวนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวอูจะพาลูกค้ามาดูกันนะคะ ว่าเจ้าตัวนี้มีอะไรพิเศษบ้างนะคะสำหรับรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะคะ มาถึงด้านหน้าเลยค่ะลูกค้า ไฟทุกดวงนะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็กระจังหน้านี้มาจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าสวยๆแบบนี้ต้อง Xpander Cross ของเรานั่นเองนะคะด้านข้างนี้นะคะ เดิมๆเลยค่ะลูกค้ายังไม่ได้ใส่สเกิร์ตพอใส่สเกิร์ตแล้วก็จะดูสวยดู matte ล้ออลอยนี้เรามาจากโรงงานเลยนะคะล้อตัวนี้นะคะเป็นล้อขอบ สิบเจ็ด กระจกมองข้างนะคะ ปรับและพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี เลยนะคะ มาถึงภายในกันบ้างนะคะ ลูกค้าภายในเป็นไงบ้างคะหรูหราใช่ไหมคะ มีจอ Android ด้วยนะคะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะเชื่อมต่อกับจอนะคะอ่ะเบรกมือนะคะคันนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ เราเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเบาะหนังรอบคันนะคะ แล้วก็มีที่พักแขนไปให้ลูกค้าด้วยเผื่อแบบขับรถไปแล้วเมื่อยสามารถพักแขนได้นะคะ มาถึงด้านหลังกันบ้างนะคะเดี๋ยวอูจะเปิดให้ลูกค้าดูนะคะว่าด้านหลังเนี่ยกว้างแค่ไหนนะคะ เบาะตรงนี้สามารถดึงพับลงได้นะคะ แล้วก็สามารถเก็บอุปกรณ์ต่างๆได้เลยนะคะ กว้างมากสำหรับรถเจ็ดที่นั่ง Xpander Cross ของเรานั่นเองนะคะ รถ Xpander Cross คันนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นหกพัน บาทแค่นั้นเอง เพราะว่าคันนี้เป็นสีเขียวนะคะ เป็นสีใหม่นะคะสำหรับ Xpander Cross นะคะ โปรโมชั่นนะคะที่อูจะให้ลูกค้าวันนี้นะคะ เป็นดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ของแถมอีกหลายรายการเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจกำลังมองหารถครอบครัวนะคะเจ็ดที่นั่งนะคะ โทรมาสอบถามอูได้นะคะ พร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษให้ลูกค้าเลยนะคะ อย่าลืมโทรมานะคะ ขอบคุณค่ะ